สบายดีพี่น้อง หมดสุผู้สุคน มากินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อ ต้มกบพี่น้องเอ้ย มา ต้มส้มใส่มะขาม ใส่ผักสะแงงพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ ทำเป็นซดน้ำ ว่าสั่งเลย สั่งเลย โอ้ ซดน้ำลูก แม่เอาข้าวให้จ้ำๆ เด้อลูกเด้อ เอา ลูกผมกินข้าวจ้ำ สบายดีพี่น้อง นี่ลูกนี่ เออ โอเค เอานี่ กิน เออ เออ กิน เออ ให้แม่อาบน้ำให้ เอา เฮ็ด ให้แม่เฮ็ดเป็นตอนน้อยๆ ให้ พอต้มจนเปื่อยพี่น้องเอ้ย เปื่อยคักเลย ต้มส้มหอมผักสะแงงลูกเนาะ นัวคักเลย อยากได้ข้าวบ่จัก คำ สดน้ำน้ำลูกสดน้ำน้ำ สดน้ำน้ำ เออน้ำบอลสิจอกมาให้น้องเลย หูแล้วค่ะน้องว่าเอาน้ำลืมน้ำซี่ใส่น้ำโลก แซ่บต้มกบนี่แซ่บอีหลีนี่ฮะ แซ่บ
มันสดได้บ่
กระดาษทิชชู่ก็หมดแต่เนาะบ่ได้ซื้อมา ไปซื้อมาไว้
มันเกิงแล้วกระดาษ
แม่ลืมลูกเอ้ยแม่ก็ได้ลืม ไปหันไปนี่ก็ลืม
บายบอกจะ
ดีก่อน บักออโต้เห็ดละ มันลอกมาหุงแม่โอเคละ
เดี๋ยวมันนักมาเลย
กินลูก กินกบพี่น้อง อันนี้ไส้แล้วไส้กระดูกออกให้แล้วอันนี้ค่ะ หนังมันนี่กินโลดลูกมันเปื่อยคักเป็นยังต้มไปเปื่อย
มันมักกินมันมักหนังมัน
กินมันกินเปื่อยนะ ถึงจะเป็นกบเลี้ยงก็แซ่บพี่น้องเลย เพราะว่า เขาคั่วแล้วเขาก็ล้าง ล้างมันสะอาด จนแบบว่าไม่เลือดแล้ว แล้วเขาก็ใส่เครื่องเคียงหยังแล้ว แต่ผักกระแยงผักกระแยงมันกระดับข้าวเลยพี่น้องเลย ดับข้าวเลย กินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้ว เม้ยนห้องเด้อ เสื้อผ้าค่ะ เก็บมาปั่นมาซัก แม่สิปั่น แม่สิซักเครื่องพ่อมึงเลยน่ะ เมื่อวานนี่ก็ถูแล้วเรียบร้อยแล้ว เฮือนซานเมี้ยนมันน่ะ ผ้าห่มแพรปกมันอยู่มันนอน ซักแล้วหมดเนาะ ซักเครื่องมันบอกเต้ แจ่วปลาแดกนี่ก็บ่ได้ถิ่มพี่น้องเอ้ย ไว้จ้ำ ใส่ตู้เย็นไว้ตลอด อันนี้ข้าวนี่ อย่าเฮ็ดเท่านั้น อย่ากินข้าวนี่ ข้าวนี่ ข้าวนี่ เฮ็ดมันดี บางคนก็กินกบ กินแต่ขาพี่น้องเอ้ย บ่กินกระโต บ่กินหัว เอาอันนี้ บ่กินซี้นมันนี่ โตนี่ ซี้นกบนี่ลูก อันนี้ ซี้นกบนี่ ตักกินนี่ใส่บ่วงนี่ พยายามนะ คอยบอกคอยสอนพี่น้อง เอาโตกัน ไปไสลูก ไปซะแล้ว อย่าเฮ็ด เอาขึ้น โนโน่ ป่นกบนะ สงสัยบ่าวเต้ลาวถิ่ม
บ่
ฮะ
กินเลย
ลาวกินบ่ พ่อมันกิน บ่ว่า
อันนี้มื้อเช้านี่ มันตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำมายังเห็นถ้วยกบอยู่บ่อน
เอ้ย เอามา เอามา เอามา
เห็นหมาปะนี่
บอก เออ ดื้อแท้ เอาเสื่อข่อยไปตุ้มเอาหมาพี่น้อง หมามันนอน
มันแพงเลย
มา แล้วบอกให้กินซี้นกบอีกอัน กินทำไม กินก็กินวะ กินนี่ จ้ำแต่น้ำไปค่ะ
มันแซ่บเลย มันแซ่บ
เอาจ้ะ
ตอนนี้มันบ่แอบเนาะ แอบแล้วก็อยู่ แอบแล้วก็ยังเนาะ เมื่อกี้อะ มีใครแน่ละ
เว้าเรื่องลูก เว้ากับผัวแบบผิดกันพี่น้องเนาะ คือบ่าวเต้อะ ลาวบ่อยากให้ตีลูกตีเต้า ลาวบ่ให้ตี อ้นก็บ่แม่นว่าสิผีบ้าเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ซื่อๆ ก็ไปตีลูกนะ บ่แม่นผีบ้าว่ะ ตีย้อนว่าลาวดื้อ ลาวเฮ็ดผิด จึงตี บางทีเราก็เอาอัน มาไขตู้เย็นนะ เดี๋ยวนี้ไขตู้เย็นเป็น เอาหมากนาวหมากแตง ไปซะเล่นในห้อง มันบ่อยู่บ่นอน ข้าวสาร
ประตูก็ขายเป็นน่ะ
ข้าวสารเนี่ย เฮาใส่ถังไว้ แล้วเฮาเอาฝาปิดไว้ เฮาซุกเข้าไปอยู่ในอันก้องซิงค์พุ้น ได้แบบไปดึงออกมา ไปเปิดไปจกเอาข้าวน่ะ บ่แม่นว่าอ่างง่างอยู่ บ่แม่นว่าเฮาแกะไขไว้ ลูกเห็นอยู่ ล่อตาล่อใจมัน เฮาก็อัดอยู่ เอาฝาอัดนะ มันมีฝาถังมันอยู่ ฝาถังข้าวนะ ก็ซุกเข้าไว้ในพุ้น เขาสิเว้าเด็กน้อยเนาะ มันดื้อพี่น้องเอ้ย เราเฮ็ดผิดเฮาก็ตี เฮาตีมือ ตีสิ่งที่เราเฮ็ดผิด หุบขี้ดินทรายบ่ ไปใส่บ่อนอยู่บ่อนนอน เอาข้าวสารบ่ ไปเล่น ไปเล่น บางทีก็บ่ได้เข้าไปเล่นในบ่อนนอน บางทีมันก็เอามาเล่นอยู่นอกพี้พี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้องตีลูกค่ะ เว้าคือลาวแล้วผิดกันพี่น้องเอ้ย คือบ่เต้นะ บ่อยากให้ตีลูกตีหยังลูกข่อย เดี๋ยวมันใหญ่ข่อยจะเอาไปนำ ให้มันใหญ่ส่ำบักเมฆก่อนเพิ่นว่า เพิ่นสิเอาเข้าสวรรค์นำ เพิ่นสิไปปะไว้นำแม่เพิ่น เพิ่นว่า เอาไปโลด เพิ่นว่า เฮาผัดอยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ เมื่อวานนี่อ้นก็เมี้ยนเฮือนถูเฮือนถูซาน ซักผ้าห่มแพรปก ซักตลอดพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งซักเทื่อหนึ่ง เผลอๆ ยังบ่ฮอดทิตย์จัก แต่ 4-5 มื้อนี่เฮาก็ซักพี่น้อง บ่แม่นหยัง บางทีน้องออโต้ลาวเยี่ยวแหละ มันล้นเป็นผอกเป็นเพิดบางทีนะ เวลาเฮานอนเฮาก็บ่ฮู้เมื่อไปสิ คันฮู้เมื่อไคแน่ เฮาลุกมาเปลี่ยนมาถ่ายให้นะ มันต้องซัก มันบ่คันให้แม่เว้าหลายเทื่อ เก็บเสื้อผ้าออกมา แม่สิซัก แม่สิปั่น เนี่ยมันอยู่บ้านนอนคือแม่พาเฮ็ด แม่พา เห็นบ่ ตักข้าวสารไปเล่น เห็นบ่ ฝีมือเพิ่นแล้ว อันนี้ก็ไว้ เอาเข้าตู้เย็นไว้ป้อนเพิ่นอีกนี่ เอาโต้เนาะ ผิดกันกับผัว บ่มีเรื่องหยัง เรื่องลูก กับเรื่องบ่ชัดเจนเท่านั้นพี่น้อง ເວລາຜົວໄປເຮັດວຽກເມື່ອຍມາເມື່ອຍ ເຮົາກໍເຂົ້າໃຈໃນຄວາມທີ່ເປັນຜົວທີ່ວ່າ ຢາກໄປກິນໄປດື່ມກັບໝູ່ກັບຄູ່ ແຕ່ໃຫ້ບອກວ່າ ຂ້ອຍໄປຫຼິ້ນນຳໝູ່ເດີ້ ໄປກິນຈາມເອັນກັບໝູ່ເດີ້ ໄປນັ່ງກິນເດີ້ ຈັກໜ້ອຍຂ້ອຍມາເດີ້ ອ້ນມັກແບບນີ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າ ເອົາສ່ຳນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍຊິຊັກເຄື່ອງ ຂ້ອຍຊິອາບນ້ຳສະຫົວ ແລ້ວຂ້ອຍຊິນອນພັກຜ່ອນ ຂ້ອຍເມື່ອຍແຮງໆ ເມື່ອຍແຮງໆ ຂ້ອຍຊິນອນພັກຜ່ອນ. ບາດແລ້ວບັດເຮົາໂທນຳພັດ ຂ້ອຍມາກິນເບຍພີ້ ຢູ່ນອກພີ້ ຂ້ອຍລະວ່າໂທ ບັດໂທທາງເບີ ໂທທາງທີ່ໂທລະສັບເຮົານີ້ມັນໂທເຫັນໜ້າເຫັນຫຍັງກັນໄດ້ເນາະ. ເປັນຫຍັງລະຕ້ອງປິດບັງ ລະເປັນຫຍັງຕ້ອງມີຄວາມລັບຫັ້ນນະ ສິ່ງທີ່ຜິດກັນເນາະ ອ້ນບໍ່ມັກໂຕນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ໄດ້ເຂົ້າໃຈວ່າ ຜົວເຮັດວຽກມາເມື່ອຍ ຢາກໄປກິນໄປດື່ມນະ ເຮົາບໍ່ຕິ ອັນນັ້ນເຮົາບໍ່ວ່າໂຕນັ້ນ ແຕ່ວ່າຢາກໃຫ້ມັນຊັດເຈນ ຄືເຮົາໂທໄປ ວິດີໂອຄໍໄປກໍກິນນຳໝູ່ນຳຄູ່ໃຫ້ເຮົາເຫັນມັນ. ອັນນີ້ມີແຕ່ວ່າບໍ່ມີເນັດ ບໍ່ມີເນັດ ຄືບໍ່ເຕີມ ບາດນີ້ອ້ນວ່າ ບໍ່ເຕີມດອກ ຂ້ອຍຊິເມືອແລ້ວວ່າ ມາບາດນີ້ ກະຢ່າບາດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ຊົ່ວໂມງປາຍນີ້ແຫຼະ ອ້ນລະໂທອີກບາດນີ້ ຊິເມືອແລ້ວ ຊິເມືອແລ້ວ ຍັງບໍ່ເມືອ ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງຜ່ານໄປແຫຼະ ຊິເມືອແລ້ວ ຊິເມືອແລ້ວ ຊິເມືອດຽວນີ້ແຫຼະ ຊິເມືອແລ້ວ. ຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍຂໍເວົ້ານຳໝູ່ເຈົ້າແດ່ ໂທທາງເບີໃດ ບໍ່ໄດ້ໂທທາງ ເພາະມັນໂທທາງອັນເມັດເຊັນເຈີບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍອັນໂທອັນເບີກັນເອົາ ຂ້ອຍເວົ້ານຳແດ່ ແລ້ວເງິນນະເຕີມເນັດນະບໍ່ມີບໍ່ ຈັກ 10 30 ພັນນະນາ ອ້ນລະວ່າແນວນີ້. ຂ້ອຍຊິເມືອແລ້ວ ຂ້ອຍຊິເມືອແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ ກໍວາງສາຍ. ບັດນີ້ 1 ຊົ່ວໂມງຜ່ານໄປອີກ ອ້ນໂທເທື່ອທີສາມ ຂ້ອຍຊິ ບັດນີ້ໂທບັດນີ້ແລ້ວ ໂທທາງເບີ ລາວບໍ່ຮັບສາຍພີ່ນ້ອງ ລາວບໍ່ຮັບສາຍເທື່ອທີສາມ ແລ້ວລາວໂທກັບມາແລ້ວ ລາວໂທທາງເມັດເຊັນເຈີ ແລ້ວລາວກໍສ່າຍກ້ອງໃຫ້ເບິ່ງ ເຮັດອັນນີ້ແຫຼະ ຄືວ່າຢູ່ແຄມຂອງ ຢູ່ແຄມຂອງ ມາກິນກັບໝູ່ແຄມຂອງ ແລ້ວກໍແບບຢູ່ລົດນະ ຢູ່ລົດ ແລ້ວກໍສ່າຍໃຫ້ເຮົາເບິ່ງວ່າ ນີ້ ນີ້ເດ້ ນີ້ເດ້ ນີ້ ຫາກເຮົາ ອ້ນນະບໍ່ໄດ້ເຫັນອີ່ຫຍັງດອກ ກໍຮູ້ ກໍເຫັນວ່າມັນຢູ່ໃນແຄມຂອງ ປະມານນີ້ ແຕ່ກໍເຫັນໂຕະເຂົານັ່ງກິນນະກໍເຕັມຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <coughs> ແລ້ວລາວກໍຫັນໄປໃສ່ຫົນທາງບາດນີ້ນະ ມັນເຫັນພໍແຕ່ແວບໆຊື່ໆຊີ້ນະ ລາວສ່າຍກ້ອງໄວ. ຂ້ອຍນະບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ຢາກໄປກິນກໍໄປ ແຕ່ວ່າບອກເຮົາດີໆນະ ຢ່າມາຕົວະເຮົາແບບນີ້ ເຮົາບໍ່ມັກນະ. ກິນລູກ.
ປົກກະຕິກັບໜຶ່ງມາ ລາວຊິໂທຫາລູກ ຫາລູກ ລາວເລີກວຽກມາລາວຊິໂທ ແລ້ວພາຍໃນມື້ນັ້ນລາວກໍບໍ່ໄດ້ໂທມາຫາລູກຫາເຕົ້າ. ຕື່ນມາມື້ໃໝ່ ເມືອຮອດເຮືອນແລ້ວໂທມາ ໂທມາແລ້ວກໍເຮັດນອນເຮັດຫຍັງ ຊິໄປຕໍ່ກໍໄປ ແລ້ວແຕ່ຕາ ເອົາທີ່ຕາມສະບາຍໃຈ ອ້ນວ່າ. ເວົ້າເລື່ອງລູກນີ້ກໍເວົ້າບໍ່ໄດ້ ຮ້າຍບໍ່ໄດ້ ແຕະບໍ່ໄດ້. ຄັນບໍ່ມີເລື່ອງເລີຍ ບໍ່ມີອີ່ຫຍັງເລີຍ ຈະຫາເລື່ອງລູກນີ້ແຫຼະມາຮ້າຍເມຍ ເວົ້າໃສ່ເມຍ. ຈົ່ມເລື່ອງຜົວໄປນຳ ກິນເຂົ້າໄປນຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນບໍ່ແມ່ນ ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າ ຜົວທຳງານມາເມື່ອຍ ໃຫ້ເຂົາໄປກິນບ້າງ ໃຫ້ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແຕ່ຢາກໃຫ້ມັນຊັດເຈນ. ຫຼືໄປກິນເດີ ກໍກິນນຳໝູ່ເດີ ນີ້ເດີ ນີ້ມີແຕ່ໝູ່ ໝູ່ເຮັດງານນຳກັນນີ້ແຫຼະ ແບບນີ້. ເວລາເມຍໂທໄປ ອັນນີ້ເມຍໂທໄປ ບໍ່ໄດ້ເຫັນນັ່ງໃນວົງເຫຼົ້າພີ້ ມາຄາບລົດຈັກພີ້ ໂທກໍໄດ້ເห็ນກັນກະ ມັນແບບນີ້ເນາະ ບໍ່ເຂົ້າໃຈເຂົາກໍໄດ້. ໄປລະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ລະ ເວົ້າເລື່ອງຜົວ ຈົ່ມເລື່ອງຜົວ ມັນກໍຈົ່ມເລື່ອງລູກ. ຈັກໜ້ອຍກໍຄລິບຕໍ່ໄປກໍເລື່ອງລູກອີກນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້າເບິ່ງເດີ.